เราจะมาเริ่มกันที่จังหวัดเชียงใหม่ก่อนนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดอาคารเรียนรู้เฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษา และทรงเปิดงานโครงการหลวง 2568 ณ ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตร โครงการหลวงจังหวัดเชียงใหม่ วันนี้เวลา 18:06 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ประทับเครื่องบินพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินถึงท่าอากาศยานทหาร กองบิน 41 อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีกองทหารเกียรติยศ ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ อธิบดีผู้พิพากษาภาค 5 แม่ทัพภาคที่ 3 ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 ผู้บังคับการกองบิน 41 และข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ฝ่ายต่างๆ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ จากนั้นประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงจังหวัดเชียงใหม่ เวลา 18:40 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินถึงศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อทรงเปิดอาคารเรียนรู้เฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษา และงานโครงการหลวง 2568 โดยมีประชาชนชาวจังหวัดเชียงใหม่ และชาวไทยภูเขาที่มาจากพื้นที่สถานีเกษตรหลวง ศูนย์พัฒนาโครงการหลวง และโครงการขยายผลแบบโครงการหลวงในจังหวัดต่างๆทางภาคเหนือ ที่ได้รับประโยชน์จากโครงการหลวง เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี สำหรับอาคารเรียนรู้เฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษา จัดตั้งขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ผู้ทรงก่อตั้งมูลนิธิโครงการหลวง และวางรากฐานการพัฒนาทางเลือกบนพื้นที่สูงอย่างยั่งยืน โดยดำเนินการก่อสร้างเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม 2567 โดยกองพลพัฒนาที่ 3 กองทัพภาคที่ 3 เป็นอาคารการเรียนรู้ของสถาบันการเรียนรู้มูลนิธิโครงการหลวง ในการสนองพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการทรงสืบสานรักษาและต่อยอดของมูลนิธิโครงการหลวง รวมทั้งถ่ายทอดองค์ความรู้แก่เด็กเยาวชนและประชาชน ทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ แล้วเสร็จเมื่อวันที่ 31 สิงหาคม 2568 มีสถาปัตยกรรมเป็นอาคาร 3 ชั้น ภายในอาคารมีการแบ่งสัดส่วนเป็นห้องต่างๆ ประกอบด้วยห้องประทับรับรอง และห้องรับรอง ห้องประชุมใหญ่และห้องประชุมสัมมนา ห้องภาพยนตร์ ห้องนิทรรศการกึ่งพิพิธภัณฑ์ของมูลนิธิโครงการหลวง และห้องปฏิบัติงานของบุคลากร และอาสาสมัครมูลนิธิโครงการหลวง นับเป็นต้นแบบของอาคารที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และประหยัดพลังงาน โดยมีการใช้ระบบเทคโนโลยีที่ทันสมัยในการควบคุมระบบต่างๆภายในอาคาร และใช้ประกอบการเรียนการสอนในหลักสูตรต่างๆของสถาบันการเรียนรู้ มูลนิธิโครงการหลวง รวมทั้งได้ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคา เพียงพอต่อการใช้งานภายในอาคาร เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และประหยัดพลังงาน จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระดำเนินไปยังลานวัฒนธรรมโครงการหลวง ศาลา 72 พรรษา เพื่อทรงเปิดงานโครงการหลวง 2568 สำหรับงานโครงการหลวง 2568 จัดขึ้นระหว่างวันที่ 1 ถึง 10 ธันวาคม 2568 เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว องค์นายกกิตติมศักดิ์ มูลนิธิโครงการหลวง และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ผู้ก่อตั้งมูลนิธิโครงการหลวง และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเคียงคู่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ตลอดจนทรงสนับสนุนภารกิจต่างๆ ทั้งด้านหัตถกรรมและหัตถศิลป์ให้แก่ราษฎรบนพื้นที่สูง ที่อยู่ในพื้นที่มูลนิธิโครงการหลวงมาโดยตลอด ต่อจากนั้นทรงพระดำเนินไปยังห้องจักรีบดินทร์ ทอดพระเนตรนิทรรศการ ทศมมหาราชา พระมหากรุณานำการพัฒนาสู่ความยั่งยืน ซึ่งสอดคล้องกับพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการทรงสืบสานรักษาและต่อยอดงานต่างๆ ของโครงการหลวง ทอดพระเนตรซุปเปอร์มาร์เก็ตโครงการหลวง ที่จัดจำหน่ายผลผลิตและผลิตภัณฑ์โครงการหลวง ที่จัดจำหน่ายในร้านค้าโครงการหลวงต่างๆ ซึ่งผลผลิตทั้งหมดเป็นผลงานความสำเร็จจากความร่วมมือระหว่างมูลนิธิโครงการหลวงกับเกษตรกรบนพื้นที่สูง และทอดพระเนตรนิทรรศการสืบสานรักษาต่อยอด หัตถศิลป์พื้นที่สูง ด้วยพระเมตตาแห่งแผ่นดิน ที่นำเสนอผลงานจากการสนับสนุนงานศิลปหัตถกรรมบนพื้นที่สูง นับเป็นการส่งเสริมฟื้นฟูงานศิลปาชีพ ที่สนองพระราชปณิธาน สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งส่วนใหญ่เป็นการส่งเสริมและต่อยอด ลวดลายผ้าปัก ผ้าทอชนเผ่าจาก 14 กลุ่มชาติพันธุ์ ที่ย้อมสีธรรมชาติ สามารถสร้างรายได้และเพิ่มศักยภาพให้กับชุมชนในพื้นที่สูงได้อย่างยั่งยืน